โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV หรือว่า realm of valor ครับผมซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการเล่น Nakroth ครับเล่นยังไงให้สามารถขึ้นไปใน rank Conqueror ได้ครับผมอันดับแรกต้องบอกกันเลยว่า Nakroth นะครับเป็นฮีโร่ที่เล่นค่อนข้างยาก เนื่องจากว่าเราต้องคำนวณจังหวะการเข้าแล้วก็การออกให้ดีครับ เพราะว่ามันเปราะมากคือถ้าเกิดว่าเราเข้าไปแล้วเราโดน stun ซึ่ง skill นี่โอกาสออกมาได้นี่น้อยมากเลยครับ ถึงแม้ว่าเราจะมี skill หนีเยอะ แต่ก็นั่นแหละครับ skill มันแรงมากครับสมัยนี้ <laughs> คนก็นิยมเล่นเป็นตัว skill แรงๆอย่างเช่นลิงเนี่ยครับเป็นตัวที่ ถ้าเกิดมีคน stun เราแล้วลิงวิ่งมาเคาะหัวสักทีสองทีนี่ไปหวานได้ง่ายๆเลยครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูนะครับเรื่องของจังหวะอะไรต่างๆครับอันดับแรกเลยเราจะขึ้นเป็นของฟาร์มสำหรับ item แล้วก็ rune เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตอนท้ายคลิปนะครับ rune นี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญมากๆที่ต้องมีครับถ้าเกิดว่าเรามี rune ที่มันดีๆเราก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นครับโอเค ก็สำหรับการฟาร์มครับครั้งแรกเลยผมก็จะมาฟาร์มที่ golem ฟ้าก่อนเนื่องเอ้ย golem แดงก่อน เนื่องจากว่าเราสามารถเดิน gank ได้ครับเวลาที่เขามาแย่งเราอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเดินมาที่ golem ฟ้าครับถ้าเราเอารีบเอา golem แดงเร็วก็น่าจะไปฟาร์ม golem ฟ้าได้ทันถ้าเกิดมีคนเฝ้าให้นะครับ แต่มันก็จะมีบางทีที่แบบว่าโดนแย่งเหมือนกันนะก็ ระวังให้ดีแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครเอาชัวร์ก็ไปเอา golem ฟ้าก่อนก็ได้ครับแล้วแต่คนโอเค เก็บ skill ไว้นะครับไม่ต้องรีบใช้เพราะว่าบางทีมันจะมี <laughs> พวกป่วนป่าเอ้า skill ไม่โดน ตอนแรกก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับฟาร์มไปเรื่อยๆครับทางที่ดีเราควรจะเป็นแค่ assassin แค่คนเดียวในทีมครับไม่งั้นเราจะเล่นยากมากถ้าเกิดว่ามีคนนึงแย่งกันฟาร์มป่าอย่างเงี้ย ทีมนี่ไปไม่เป็นแน่นอนครับอันนี้ก็ ผมอยู่ rank Platinum อันนี้ผมเล่นวันที่มีการ re-rank ทันทีเลยนะครับก็น่าจะคนละวันกับวันที่ลงคลิปแหละโอเค ครับเป็น skill หนึ่งนำครับเพราะว่ามันลด cooldown จะได้ใช้ได้บ่อยๆ item นี้หลายคนผมเห็นหลายคนอาจจะขึ้นเป็นไอ้290อันนี้ก่อนก็ได้นะครับจะได้ทำให้เราฟาร์มได้เร็วขึ้นแต่ว่า ผมชอบออกเป็น500ก่อนเพราะว่าการที่เราออก500มานะครับมันจะทำให้ skill เปลี่ยนเวลาไฮ punish ก็จะเปลี่ยนเป็น Frostbite เนี่ยครับเห็นปะ ก็ทำให้เรา slow อีกฝ่ายได้ gank ได้ง่ายขึ้นครับตัวเขียวตรงกลางคิกซี่ไม่น่ารอดครับถ้าเขาไม่มี โอเคไม่มี blink ครับเนี่ยครับวิธี combo เน้น skill 1เข้าไปก่อนเพื่อ stun ครับแล้วเก็บ skill 2ไว้หรือไม่ก็เอา skill 1ตามอีกรอบ แล้วเอา skill 2หนีมามันจะได้ความเร็วที่มากกว่าครับ เราจะออกเป็น Soul Reaver ครับหรือว่าดาบฟาร์มดาบแดงนั่นเองนี่ข้างล่างมีทาร่าอยู่ก็น่าจะฆ่าไม่ยากครับแต่ในกรณีที่เข้าไม่ถึงแล้วเราอยากเซอร์ไพรส์เขาก็แนะนำให้เอา skill 2เปิดไปก่อนก็ได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้ก็ฆ่าได้อีกแล้ว พยายามเดินเกมให้ดีครับแล้วก็ ulti นี้จำเป็นที่ต้องอ่านเกมไม่ขาดก่อนใช้นะครับ ถ้าเกิดว่ากดใช้จังหวะไม่ดีโดนลิงทุบหัวตายเหมือนกัน โอเคฟาร์มมังกรไม่รู้ไหวปะเนี่ย เผลอๆไม่ไหวนะครับตายเองนี่ไม่คุ้มเลยนะครับถ้าตายเอง โอเคน่าจะฟาร์มไหวแล้วครับอย่างนี้ก็ต้องเน้นการฝึกฝนนิดนึงบางคนอาจจะแบบว่าเล่นมาทำไมนาคอสมันเล่นยากจังเลย อะไรก็ต้องแนะนำให้ฝึกไปก่อนนะครับมันเป็นตัวที่ต้องใช้ skill บ่อยๆต้องมือเร็วๆนิดนึงครับ
More souls for the harvest.
โอเค ก็ถ้าเกิดอยู่ไกลอยากเซอร์ไพรส์เขาก็
Their souls shall be judged.
แนะนำให้เอา skill 2เปิดไปก่อนครับแล้ว skill 1ตามจะ stun เขาได้ แต่ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆอยู่ในป่าอย่างเช่นตรงกลางเมื่อกี้ครับเราก็ กดใช้ไปเลย skill 1ไป stun เขาเลยแล้วก็ ulti ต่อเนื่องเลยครับ มันทำให้ติด stun ได้เลยแล้วก็ skill อะไรตามก็ว่ากันไปครับ ก็ต้องอ่านสถานการณ์ให้ขาดครับ แล้วก็มีเทคนิคนึงของนาคอสนะครับคือ patch นี้นาคอสโดนปรับมาเฮ้ยเดี๋ยวนินจาโอเคน่าจะฆ่าไม่ได้นะครับเพราะว่านินจานี่หนีได้3ครั้งเหมือนกัน โอเคน่าจะฆ่าแล้วครับโอเคโอ้ย โอ้โหแล้วมันมีคนมาซ้อน <laughs> ไปดีกว่าครับ น่าเสียดาย เกือบฆ่าแล้วผมกด punish ช้าไปนิดนึงเอ้ยนี่อะไรเนี่ยสวัสดีเพื่อนโอเค punish <laughs> last shot ไปได้ครับ โอเคอ้าวโดนแย่ง buff ไปแพนด้า เราจะขึ้นเป็นรองเท้าเกราะนะครับเพื่อเพิ่มความถึกให้กับนาครอสของเราเพื่อชดเชยแบบบางกรณีที่แบบโดนตีตายจะได้มีโอกาสออกมาได้ครับ นี่ครับเป็นผมคิดว่าเป็นตัวป่าที่เก่งที่สุดใน meta นี้เลยนะครับนาคอสถึงแม้ว่าจะโดนปรับแบบว่า เวลาใช้ skill 2แล้วตีมันจะมี cooldown สักประมาณ 0.5 วิถึงจะตีได้ต่อวิธีแก้นะครับก็กด skill 1ตามเลยอย่างจะ skill 2ตี1ทีแล้วก็ skill 1ต่อเลย ทำให้เราฟาร์มไม่เร็วขึ้นครับ เป็นเทคนิคเอ้ย โอ้ยยังโดนได้ยังฮะ โอเคเนี่ยครับใช้ skill 2ออกมาจะไวมาก แนะนำให้ใช้ skill 1ไปก่อนครับ skill 2 skill 1มันค่อนข้างช้า ถ้าจะหนีนะครับ มันต้องมาเสยคางอีก เสยคางเนี่ยครับมันกระโดดเสยคางแต่ skill 2คือมันเป็นเคลื่อนที่แบบอิสระกระโดดพุ่งออกมาอะไรเงี้ยครับ โอเคก็นี่ผมเล่นแบบไม่มีกระตุกเลยครับ <laughs> เล่นแบบสบายมาก ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมใช้ Wi-Fi หรือว่าใช้ 3G แล้วมัน lag มากแนะนำครับตอนนี้นะครับทาง True Wallet มีโปรโมชั่นสำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครือข่าย True นะครับผมก็เป็นแพ็กเกจเน็ตเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงท้ายคลิปแล้วกันใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปดูได้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวท้ายคลิปเราเจอกันนะครับ มี rune ให้ดูด้วยใครที่อยากดู rune นะครับก็ ส่วนใหญ่ผมก็ stream บ่อยนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้ก็ถ้าชอบใจก็สามารถ <laughs> ชอบใจเหรอถ้าชอบก็สามารถกดไลค์หรือว่ากด Subscribe เพื่อติดตามได้ครับก็ ผมก็ stream อยู่ค่อนข้างบ่อยครับโอเคน่าจะฆ่าได้นะครับนี้ นี่ครับเรียบร้อยอุ้ยถ้าเป็นตัว mage นี่เราจะฆ่าได้ง่ายครับ แต่นาคอสเลยหัวใจหลักก็คือเราไม่จำเป็นต้องบ้าฟาร์มเอ้ยไม่จำเป็นต้องบ้า gank เราต้องบ้าฟาร์มให้มากครับอันดับแรกคือผมต้องฟาร์มทั่วราชอาณาจักรแน่นอนครับแต่ว่าการฟาร์มของนาคอสคือต้องเน้นไป
Their souls shall be judged.
ที่การฟาร์มเลนนะครับฟาร์มป่าจะไม่รวยเท่าไหร่ ยังไงก็ต้องฟาร์มเพราะมันฟาร์มแล้วมันหนีได้ง่ายมากครับนาคอส โอเคชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นนี่ครับบิสเบดหรือว่าดาบสายฟ้านั่นเองทำให้เราดูดเลือดได้ตีเร็วตีแรงนิดนึงแล้วก็ สามารถ พ่นสายฟ้าออกมาได้ครับพ่นก็แย่แล้วปล่อยสายฟ้าแล้วกัน ตรงนี้มีคิกซี่โอ้เวล5ครับตอนนี้ผมเวล11ไปแล้วเนี่ย แต่ในขณะที่คิกซี่ยังเวล5อยู่เลย โอเคโกเลมฟ้านี่ถ้าเราแย่งได้นี่จะดีมากครับ โอเค อย่างนี้ชาร์จผมก็15ชาร์จและโจมตีแรงขึ้นมากๆเนี่ยครับ ต้องอ่านเกมไม่ขาดอันดับแรกคือมังกรห้ามขาดเด็ดขาด เพราะว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เปรียบเขามากๆครับตอนนี้เงินผมนำอีกฝ่ายไป 2,000 แล้วอะ น่าจะเป็นเพราะว่าทีมเรานี่เล่นค่อนข้างดีด้วยแหละครับโอเค แต่มังกรนี่ถ้าลาดได้ก็พยายามกด skill Frostbite เก็บไว้ลาดดีกว่าครับบางทีแบบประมาทอย่างเงี้ยตีปกติไม่มีใครมาแย่งหรอกอีกฝ่ายนี่ ถ้าอีกฝ่ายเป็นตัวที่แบบมี skill เข้าเร็วๆเขาพุ่งมา <laughs> กด Frostbite แย่งนะแย่ง มังกรได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเราประมาทนะครับโอเค โอเคโอ้ยโอเคสวย อันนี้หิวแล้วครับอันนี้หิวแล้ว โอเคใจเย็นครับพยายามอันดับแรกเลยคือ ต้องห้ามตัวเองไว้ถ้าอยู่ในป้อมห้ามบวกเด็ดขาดหรือแม้ว่าอีกฝ่ายจะใกล้ตายก็ตามแต่ เราต้องห้ามตายครับถึงแม้ว่าอีกแค่ทีเดียวแต่ คือต้องตัดใจให้ได้ครับบางทีแต่ถ้าเกิดมี skill พร้อมๆก็ได้นะถ้าเกิดคิดว่าจะไม่โดนป้อมตีตายนะครับแต่ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกเลยครับป้อมนี้ห้ามไปยุ่งกับมันเลยครับนาคอส <laughs> ไม่ว่าจะตัวอะไรก็ตามยกเว้นให้ตัวหนึ่งแล้วกันทาร่าครับที่ น่าจะพอยืนกับป้อมไหวอยู่ นี่ครับตอนนี้ผมก็น่าจะเวลนำสุดแหละ เขาฟาร์มอย่างเดียวครับแล้วก็ขึ้นนี่มาก่อนเลยก็ได้นะครับทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเวลาที่เราตีเขาเอ้าแบตจะหมดขออภัยครับ <laughs> ลืมชาร์จ เดี๋ยวค่อยชาร์จก็ได้ครับไม่ต้องชาร์จหรอก ตอนแรกมันยังเยอะเลยนะเว้ยโอ้ยตรงนี้ครับเทน ระวังไอรีให้ดีครับไอรีเป็นตัวที่แรงมากเนี่ยครับพยายามออกมาก่อน skill ไปแล้วก็ออกเฮ้ยลิงของไม่มีครับลิงเกมนี้นี่เห็นป่ะถ้าผมกด skill ulti ไปผมจะไม่เดินได้แล้วถ้าลิงมันเกิดนิด ผมคงตายไปแล้วครับเมื่อตะกี้ เคไม่ได้ไม่เป็นไรครับฟาร์มต่อ buff ฟ้าต้องสำคัญมาก ห้ามโดนแย่งเลยนะครับ โอเคเหมือนลิงเนี่ยครับคนหิว2017ก็จะลงเออได้อย่างเงี้ยแหละครับฆ่าได้แต่ตายก็ไม่ได้มีความรวยขึ้นมาเลยครับไม่คุ้มไม่คุ้มอุ้ย ได้ไหมเฮ้ยบิงเขาเสียบิงกันแล้วครับโอเค ulti เลยแล้วกัน เพราะว่า ulti ของนาคอสจะทำให้เราไม่โดน การ stun ได้ทั้งสิ้นครับระหว่างที่กดใช้อยู่ก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ค่อนข้าง work เลย อันนี้ผมมาแย่ง buff ฟ้าเขาครับเฮ้ยเทนว่ะอ๋อไม่โดนอีก <laughs> น่าจะฆ่าไม่ได้อย่างเงี้ยจริงๆถ้าไม่มีป้อมก็ฆ่าได้แหละครับแต่มันมีป้อมคุ้มอยู่ก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลย โอเคชิ้นต่อไปเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นเจาะเกราะนะครับจะได้ตีแรงๆถ้าเป็นเมื่อก่อนนาคอสออกคีมันก็ work อยู่หรอกครับแต่ patch ใหม่นี่คีมันผมว่านาคอสมันตายง่ายอ่ะคีมัน ออกมาแล้วมันต้องพึ่งดวงครับมันไม่ได้ตีคนแบบ pure ๆแบบเมื่อก่อนแล้วไงโอเคไม่น่ารอดครับเทสเรียบร้อย อันนี้เราก็เวล15แล้วครับในระหว่างที่ทีมเขายังเวล9เวล10กันอยู่เลย จริงๆไม่ต้องรีบขึ้นบ้านก็ได้ครับเน้นดันป้อมไปทำไงก็ได้ให้เรารวยแบบรวยมากๆอันนี้ 7,000 7,000 กับ 3,700 คือต่างมากครับ เกมนี้ทีมเราไม่มี mage ด้วยนะครับก็เลยเล่นค่อนข้างอ๋อแต่ปกติมันต้องเล่นยากไม่ใช่หรอวะไม่มี mage เนี่ยโอเคลิงน่าจะ ulti ยังไม่ได้ ulti ครับ โอเค ต้องมือไว รีบไปหน่อยครับ ต้องมือไวนิดนึง <laughs> โอเคตอนนี้เพื่อนเราก็กำลังออแล้วครับเราไม่ต้องรีบก็ได้ครับเราชนะได้เรื่อยๆอยู่แล้วอะ ถ้าของมันนำขนาดนี้เราก็ฟาร์มเอาชัวร์ดีกว่า ไม่ต้องรีบไปขึ้นบ้านเพราะเกมนี้ขึ้นบ้านนี่ค่อนข้างยากครับ เน้นฟาร์มไปเรื่อยๆ เกิดพลาดไปนี่ จบเลยแต่บางทีกรณีเราไม่มี carry ก็ อาจจะขึ้นได้ครับ อาจจะรีบขึ้นได้น่าจะได้ผลดีกว่าการมายืนฟาร์มแบบผมเนี่ย ที่ยืนฟาร์มอยู่นั่นแหละฟาร์มจนบ้านแตกครับ <laughs> ชิ้นต่อไปเดี๋ยวจะขึ้นเป็น Omni Arm นะครับ1คือลด cooldown 2คืออึดมาก3คือเวลาโจมตีมันจะได้พลังโจมตีโบนัสพิเศษเหมือนเรา double hit นะครับตีได้2ทีโอเค Frostbite ไปยังไงก็สู้ได้ครับลิงมันอัดไม่แรงอ่ะ เรียบร้อย ลิงเกมนี้ของน้อยครับ ชึบชึบ นี่ครับหัวใจหลักเลยคือต้องฟาร์ม หลายคนออกนาคอสไม่มาช่วยกันบ้านบ้าฟาร์มจังวะยังไงคือต้องฟาร์มครับถ้าไม่ฟาร์มนี้ไปบ้าบวกของเราจะสู้นาคอสอีกทีมไม่ได้ครับ แต่บางทีกรณีที่ บ้าฟาร์มกันไปก็ไม่เดียวว่าไม่ gank ไม่ทำอะไรเลยโอ้ยจะตายนะครับแบบนี้ โอเคน่าจะโอ้โหออกไม่ได้ตายเลยเห็นป่ะ skill พลาดคือจบเลยครับนี่ขนาดอีกฝ่ายของเขาตามผมมากเลยนะ ของอีกฝ่ายตามของทีมเราหนักมากอะเขาฆ่าผมไม่ง่ายเลยอะ คือตายไวมากครับ ก็ ไม่เป็นไรแต่ทีมเราเล่นดีด้วยครับแพนด้ากับ ทาร่าเล่นดีมากครับ จริงๆก็เล่นดีกันทุกคนแหละเกมนี้แต่ทีมเขานี่เริ่มตีตื้นมาได้นะครับตอนแรกนำอยู่ 4,000 นิด เหลือ 3,000 แล้วจะประมาทไม่ได้นะครับลิง late game เป็นตัวที่อันตรายที่สุด ใน patch นี้นะผมว่า โอเค ไปตีคองดีกว่าอันดับแรกเลยคือเราต้อง มอง golem ครับ เกิดมาปุ๊บ golem ก่อนเลยเอา buff ให้ได้แล้วค่อยไปครับไม่ต้องรีบอะไรมาก โอเคชิ้นต่อไปเดี๋ยวจะออกเป็นเคียวนะครับเพื่อมา save ตัวเองในจังหวะสุดท้าย บางทีจะได้มีโอกาสหนีได้อะไรเงี้ย โอเคเหมือนผมเห็นลิงแวบๆไม่รู้มันเดินไปทางไหนครับ น่าเดินมาทางนี้ครับน่าจะโอ้ย นี่ไงนี่คือของตาของนำหนักมากนะครับผมในตอนนี้ ถ้าโดน 2-3 ทีก็แทบร่วงแล้วครับ จุดอ่อนของนาคอส อย่างนี้อย่าไปบวกนะครับห้ามบวกเด็ดขาดคือเลือดน้อย ไม่ต้องกลับบ้านแต่เดินมาฟาร์ม creep เอาเพราะว่าผมดูดเลือดได้แรงมากครับเห็นปะ ตี creep 2ตัวเลือดเต็ม <laughs> ฮิวเหมือนไรก็แวะมาเอาไม่ใช่แหละ ข้างหลังลิงน่าจะฆ่าได้นะครับอย่างนี้โอเคเรียบร้อยครับลิงตายแล้วคิกซี่ โอ้โหโอเคเฮ้ยอันนี้ผมถ้าโดน skill หนึ่งเขาอาจจะตายเองได้ครับโอ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้ no โอ้โหโอ้โห เกือบรอดนะเมื่อกี้โดนจังหวะสุดท้ายแล้วเพื่อนเราน่าจะฆ่าได้ครับทาร่าของเยอะมาก ทาร่าเก็บเรียบแน่นอนครับเทน ulti ไปแล้วด้วยเรียบร้อยหนึ่งตัว ข้างล่างบาแหลกเขาแหกโอเมก้ากำลังเล่นกับแบบ มีการเดินย้อนแต่วิ่งไวมากครับโอเมก้าแล้วยังไงอ้าวเหมือนจะเล่น <laughs> นี่เล่นอยู่เหรอกระโดดตีอีกทีนึงอีกทีนึงโอเคเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เงินผมก็นำเขาอยู่ 4,000 เหมือนเดิมครับ นี่อีกประมาณสัก ไม่กี่บาทครับประมาณสัก200 บาทเดี๋ยวผมได้เป็นเคียวละโอ้โห ลิงตีทาร่าไม่เข้าเลยแม้แต่นิดเดียวครับ แต่มันตีผมเข้าไง โอเคเก็บได้แล้วโอ้โห สองแท้งตะลุยโลกกว้างครับ ป่ะ โอเคอันนี้ก็ไปจบไปเลยครับ ไม่ต้องยืดเยื้อละถ้าเกิดว่ามันจะตายกันเยอะขนาดนี้แล้ว ผมต้องไปฟาร์มก็ไม่ใช่แล้วครับ จริงๆผมอยากเล่นให้เกมนานๆนะได้สนุกดี <laughs> เก็บ QDS เก็บ MVP ไปด้วยในตัวครับ ล้อเล่นล้อเล่นรีบจบดีกว่าเล่นหมดแรงครับถ้าอยากไป Conqueror ได้พยายามอย่าไปยืดเยื้อมากครับมันอันตรายเอ้ย เนี่ยครับอยู่ในป้อมโคตรอันตราย อ้อ ตัวหนักเลยครับไวโอเลต แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นไม่ได้จริงๆแบบเขาแบบเคลียร์ creep เร็วมากๆเราก็ ไม่ต้องทำอะไรมากครับตอดป้อมไปเรื่อยๆ skill หนึ่งเข้าไปตีป้อมสัก2ทีเดินออก skill หนึ่งตีป้อมเดินออกอะไรเงี้ยครับ แบบง่ายๆป่วนเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำ barrack เขาแตก barrack ก็คือป้อมในสุด3ป้อมแตกเลือด creep ตรงกลาง2ตัวเลือดตัวละ 18,000 โอ้โหรู้เรื่องครับเอ้ยอยู่ในนี้ ข้างล่างดีกว่านินจาลืมซื้อของครับตังถึงแล้วล่ะ โอเคผมตายเองไหมเนี่ยอย่างเงี้ยอ๋อหออ๋อหอไม่ได้ขยับเลยโอ้ยเกือบตาย ไม่ได้ขยับเลยครับ โชคดีที่ยังมีเคียวช่วยอยู่ไม่งั้นตายไปแล้วตะกี้ ไม่แต่ว่าเราหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาครับ creep ทำให้เรา มีวันนี้ได้เพราะ creep <laughs> นี่ครับแป๊บเดียวเลือดขึ้นไวมาก เฮ้ยอาชิบหายแล้วไง ลิงตามผมว่ะ รอบนี้ไม่มีเคียวด้วยนะครับ เราเอาคองดีกว่าครับน่าจะ work กว่าอย่างนี้ไม่ต้องไปช่วยนะครับ เพราะผมรู้ว่าทาร่ายืนไหว 100% แน่นอน ถ้าจะช่วยก็ต้องรอเลือดเราเยอะๆก่อนอย่างเงี้ยครับค่อยเข้าไปช่วยจะ work มากแล้วเหมือนทาไม่ใช่ทาร่าโอ้โห เหมือนไวโอเลตจะบิงติดแต่ผมตายแล้วครับข้างหลังบวกได้ไหม น่าจะสบายแล้วครับแบบนี้ สบายแน่นอนฆ่าได้หมดอยู่แล้วครับทาร่าลิงมันไม่มี ulti แล้วแต่ต้องเลือกแล้วเราว่าจะเอาใคร เลือกก่อนไปที่เทนครับ น่าจะฆ่าได้ไม่ยากเท่าไหร่ กระโดด ตายอยู่ดีแล้ว ทันเรียบร้อยควงผิวอีกหนึ่งทีครับอีกทีมตายหมด <laughs> แล้วเราตายกัน2ตัวครับ โอเคก็น่าจะได้บาแหลกครับตรงนี้มีคิกซี่แค่คนเดียวแล้วคิกซี่นั่นแหละเดินออกมาตายทันทีครับ <laughs> เรียบร้อยแล้ว end ได้เลยหรือเปล่า5วิไวโอเลตจะเกิดครับ damage น่าจะเพียงพอก็นี่ครับประมาณนี้ครับนาคอสอันดับแรกเลยคือห้ามบวกเต็มตัวเข้าเข้าออกเข้าออกออกเอาครับถ้าบวกเต็มตัวนี่ เละเทะแน่นอนครับอย่างที่เห็นเข้าไปวิเดียวผมก็ ถ้าไม่มีเคียวคือตายหลายๆจังหวะได้เลยครับลิงมันแรงมากก็แนะนำให้ฟาร์มให้ทำไงก็ได้ให้เงินเราเยอะที่สุดแล้วทาร่า MVP ครับเกมนี้นี่ ก็วัน re-rank วันแรกเลย นี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่นนาคอสนะก็ลองเอาไปเล่นตามมันได้ครับหวังว่าหลายๆคนน่าจะขึ้น Conqueror กันได้ไม่ยากแหละถ้าเอาไปเล่นตามผมนะสำหรับแพ็กเกจ TrueMoney Wallet ที่ผมได้บอกไปในต้นคลิปนะครับอันดับแรกก็คือโหลดแอป TrueMoney Wallet มาก่อนนี่ก็หน้าตาแบบนี้เลยครับซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคก็กดเข้าไปครับพอกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะให้เรา กด เข้าสู่ระบบครับผมก็มีระบบรอยนิ้วมือละก็น่าจะได้แล้วครับ ยืนยันตัวตน เอ้าโอเคนี่ครับ password มันก็จะเด้งเข้ามา <laughs> ตังสวยมาก 33.44 ตังน้อยมากครับ โอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่เติมมือถือหรือว่าซื้อครับนี่แล้วก็มาดูนี่เลยเติมแพ็กเกจเน็ตหรือว่าจะเป็นซื้อบัตรเงินสด TrueMoney ซื้อสติกเกอร์ไลน์ซื้อได้เยอะเลยนะครับสำหรับแอปนี้ก็เอาไว้ซื้อ TrueMoney แหละที่ผมใช้บ่อยๆนี่ครับแล้วก็จะมี บอกว่าเติมซื้ออะไรบ้าง นี่ครับอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับก็จะมีที่ดีๆนะครับนี่เลยเน็ตไม่อั้น7วัน150 บาทเนี่ยครับคือเน็ต4เมกนี่คือสามารถดู YouTube 720 สบายไม่มีสะดุดแน่นอนครับแล้วก็เล่น ROV ยังไงก็ไม่ lag แน่นอนครับหรือว่าจะซื้อเป็นแพ็กเกจเน็ต500 เมกครับคือ500 เมกนี่เป็นเน็ตที่ไม่จำกัดความเร็วครับแต่เราต้องใช้ให้หมดใน1วันแต่จริงๆใช้ไม่หมดก็ได้นะก็1วันได้500 เมกครับถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นเกม ROV นะครับคือสบายแน่นอนทั้งวันหนึ่งยังไงก็ไม่มีหมดถึงแม้เล่นตลอดเวลาชาร์จแบตนั่งเล่นชาร์จแบตนั่งเล่นยังไงก็ไม่มีวันหมดแน่นอนเพราะว่าเล่นเกมนี้มันใช้ เน็ตค่อนข้างน้อยครับก็ประมาณนี้ครับคือต้องบอกเลยว่าคุ้มมากคือยังไงก็ไม่บวกอะไรเลย110ก็คือ110 15 บาทก็คือ15 บาทไม่บวก VAT ยังไม่พอนะครับแถมยังได้รับเงินคืนด้วยอีก 10% จากการซื้อนะครับโดยมีการจำกัด5ครั้งต่อ1บัญชีนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่เสียเงินเพิ่มยังได้รับเงินคืนอีกก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับแล้วก็สะดวกเพราะว่าสามารถซื้อได้ตลอดเวลาคือ <laughs> วันหมดเงี้ยก็เข้ามาซื้อได้เลยครับไม่ต้องมานั่งติดต่ออะไรให้มันยุ่งยากครับก็ประมาณนี้แล้วเขาตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่ครับก็คือรับทันทีเน็ต500 เมกนะครับเมื่อสมัครบัญชี TrueMoney Wallet นะครับโดยเป็นลิงก์ที่สามารถเข้าได้เลยนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ครับหรือว่าใครไม่อยากได้โปรโมชั่นพิเศษอย่างนี้ก็สามารถเลือกเป็นแพ็กเกจเน็ตอื่นๆได้ครับนี่ก็เป็นเน็ต1เมกเอ้ยไม่ใช่1เมก1จิกครับผม3วัน50 บาทก็มีหลายโปรให้เลือก ใช้กันเลยแล้วแต่ว่าจะสะดวกอย่างไรนะครับผมนี่อันนี้ก็มีเน็ตโทรไม่อั้นด้วยนะครับแต่ผมไม่มีตังค์อะ ซื้อไม่ได้ครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปดู rune แล้วก็ไอเทมนาคอสที่หลายๆคงจะรอกันอยู่นะครับผมก็ไปดูกันเลยนี่ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของไอเทมของนาครอสที่ผมออกครับคือหลายคนนี่ก็น่าจะออกอย่างนี้ก็แหละ ก็เป็นน่าจะเป็นไอเทมเซตที่ดีที่สุดใน patch นี้แล้วครับก็นี่เลยอย่างที่ออกให้ดูไปนะครับเป็นไอเทมที่ค่อนข้าง full ถ้าเกิดว่า full กว่านี้ก็แนะนำให้ขายรองเท้าทิ้งแล้วก็เอาไปซื้อเป็นอย่างเช่นก่อเกิดก็ได้ครับเป็นเนี่ยครับ อันนี้หรือไม่ก็จะเอาเป็น damage pure ๆเลยถ้าเน้น2อย่างถ้าคืออีกทีมมีแทงเยอะๆก็ออกเป็นมุรามาสากรแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเงินถึงจริงๆอันนี้ดีกว่าแน่นอนครับเฟเลียทูธสำหรับ rune นะครับผม rune ที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่เลยเป็น rune เน้น critical นะครับเราไม่ออกของ critical แต่ว่าเรามี rune ก็น่าจะช่วยได้ในจังหวะหนึ่งแล้วก็จะมี rune ความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่อันนี้ผมว่าดีนะหรือว่าบางคนอาจใช้เป็น rune Thorn ก็ได้ครับที่เป็น rune เพิ่มเลือดแล้วก็ critical เนี่ยครับอย่าง rune นี้ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันแต่ผมอยากวิ่งเร็วแล้วก็ rune สุดท้ายนะครับเป็น Dragon Claw อันนี้ยังไงก็ต้องเป็น rune สามัญประจำบ้านของ carry แล้วก็ assassin ที่ทุกคนควรจะมีไว้ครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮีโร่นาครอสอันนี้ก็เป็น สถิตินะครับนี่ผมก็เล่นมา200เกมอัตราการชนะก็ประมาณนี้ก็ลองนำไปเล่นตามมาดูได้นะครับก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้กันแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นะครับหรือว่าใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือว่า Subscribe ไว้ก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้มีคลิปดูแบบว่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็มี stream บ่อยๆครับสำหรับเกม ROV นี่ผมก็ stream เกือบทุกวันเลยนะจะเป็นการ stream ไต่ rank ซะส่วนใหญ่โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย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  บ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคนครับบ๊ายบาย